ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้คลิปแรกนะครับเอาสมเด็จที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องทาง YouTube เดชคนเช่าพระมาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมปี 02 หลวงปู่ลำพูนะครับองค์นี้สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ วันณะออกสีขาวนะครับพื้นเนี่ยจะมีฝ้าขาวให้เห็นทั่วองค์นะครับแต่ผิวนี่จะออกนวลๆนะครับไม่ถึงกับเหลืองจัดนะองค์นี้นะครับ รอดูราคาปิดด่วนเย็นนี้ได้ครับสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ องค์นี้คือเนื้อของหลวงปู่ลำพู ปี 02 นะครับ องค์นี้พระสภาพใช้ขึ้นคอมาน้อยครับใช้ขึ้นคอมาน้อย คาบวรรณะขององค์พระเนี่ย ค่อนข้างจะมีความฟูนะครับถ้าองค์ไหนที่ใช้มาหนักๆผิวจะเกลี้ยง